สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรัตชฎาพร นวลสำเนียงเลขที่ 28 วันนี้จะมาอัดคลิปนำเสนอข้อสอบฟิสิกส์ค่ะ ของรอบ 2 แก้ 1 ข้อค่ะ มาดูกันที่ข้อ 1 นะคะ โจทย์นะคะ น้ำตกแห่งหนึ่งสูง 50 เมตร ถ้าพลังงานศักย์ของแก๊สเปลี่ยนรูปเป็นพลังงานความร้อนทั้งหมด อุณหภูมิของน้ำที่มีที่ปลายน้ำตกจะมีค่าสูงเท่าใด กำหนดให้ความจุความร้อนจำเพาะของน้ำ 4.2 คูณ 10 ยกกำลัง 3 จูลต่อกิโลกรัม K ค่ะ วิธีคิดนะคะ ก็จะใช้สูตร EP เท่ากับ Q MGH เท่ากับ MC เดลต้า T แล้วก็ 10 คูณ 50 เท่ากับ วงเล็บ 4.2 คูณ 10 ยกกำลัง 3 เดลต้า T เดลต้า T ก็จะเท่ากับ 0.12 องศาค่ะ ข้อนี้ก็ตอบข้อ 1 ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ